สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับในช่องพี่หลวงมาไกลนะครับสำหรับคลิปนี้พี่หลวงมาไกลขอนำเสนอสาระความคืบหน้านะครับ ในสถานการณ์ของประเทศพม่าซึ่งตอนนี้เราจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเนื่องจากถ้าพม่าล่มสลายลง ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยมีความหนักหน่วงประมาณไหนนะครับโดยเฉพาะชาติพันธุ์ว้าว้ากำลังขยายดินแดนว้ากำลังต้องการที่จะขยายอาณาเขตเพื่อประกาศเป็น state เป็นว้านะครับเป็นประเทศว้า แต่เขาเรียกว่าว้า state แต่ในทางกลับกันคลิปนี้พี่หลวงขอนำเสนอ สองสองฝากฝั่งนะครับสองฝากฝั่งของประเทศเมียนมาที่ แน่นอนครับในสถานการณ์ตอนนี้ ฝั่งตะวันตกนะครับ กองทัพอารักันนะครับและก็ บริเวณของรัฐชินนะครับรัฐชินเนี่ยก็ติดกับอินเดียรัฐชินเนี่ยมีประกาศออกมาจากฝ่ายกองกำลังพลดรภาพนะครับประกาศว่าสามารถครอบครองยึดครองเมืองฝั่งตะวันตกได้แล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสาเหตุให้ปลอดกำลังทหารของฝ่ายพม่าก็หมายความว่ายึดได้แล้วว่างั้นเถอะนะครับในการยึดเมืองครั้งนี้นะฮะเมืองมินดัดครั้งนี้เนี่ย กองกำลังพาดอลภาพชินเนี่ยยังสามารถช่วยเหลือนักโทษทางการเมืองซึ่งถูกจับกุมกุมขังไว้ตั้งแต่ เมื่อสมัยเมื่อสมัยที่มินอ่องลายยึดอำนาจรัฐประหารไว้ตั้งแต่ปีหกสี่นะครับก็สามารถยึดออกมาช่วยออกมาได้นะครับขณะนี้นะครับ บรรดากองทัพฐานที่ตั้งทางกองทัพของพม่าในฟากฝั่งของรัฐชินเนี่ยปรากฏว่าถูกฝ่ายต่อต้านยึดไว้ได้ทั้งหมดนะครับ กองทัพพม่าสูญเสียเมืองมินดัดและเมือง กัมปะแรดนะฮะโดยฝ่ายต่อต้านยังคงเดินหน้าโจมตีกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องกองพันที่สองหกแปดที่ยังเหลืออยู่ที่เมืองฟารัมทางทิศเหนือของรัฐชินพื้นที่อื่นขณะนี้ทหารพม่าราวสามร้อยคนถูกจับเป็นเฉลย ในขณะที่สถานการณ์ฟากฝั่งตะวันตกกองทัพพม่าเพียงพ้ำอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดแล้วอารักันนะสามารถยึดครองพื้นที่ได้แล้วหันมาดูฝั่งติดชายแดนประเทศไทยของเรานะครับก็เป็นการประกาศชัยชนะเป็นการประกาศชัยชนะของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะฮะสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะครับ รายงานออกมา เร็วๆนี้นะครับซึ่ง เค เอ็น ยู เนี่ยเป็นหน่วยต่อต้านเป็นกองกำลังชาติพันธุ์ที่ต่อต้านรัฐบาลของมินอ่องลายนะครับ ก็ได้ทำการประกาศนะฮะประกาศมีนัยยะสำคัญที่ว่าเขาขอประกาศเหมือนกับปลดปล่อย กองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับปลดปล่อยชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับนะ ให้เป็นอิสระ ให้เป็นอิสระจากพม่า พี่หลวงก็เข้าใจว่าเป็นการประกาศเอกราชนั่นแหละแต่ทีนี้ ยังอยู่ภายใต้การดูแลการปกครองของ สหภาพพม่าอยู่เพียงแต่จะไม่รับบัญชาการโดยตรงจากพม่าอีกต่อไปก็เป็นเอกราชว่าอย่างนั้นนะครับนะ ซึ่งตรงนี้นะครับ การยึดการยึดพื้นที่เนี่ยนะครับของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เนี่ยทำให้ชาติกะเหรี่ยงเนี่ยเขามีความคิดที่จะปกครองตนเองนะครับเขากล่าวว่า เขามีความตระหนักดีถึงความท้าทายในพื้นที่ชายแดนซึ่งต้องหาทางแนวทางแก้ไขที่เหมาะสม ทั้งในมาตรการต่างๆด้านเชิงรุกความขัดแย้งที่ยังคงดำเนินอยู่ระหว่างกองทัพ เค เอ็น ยู และพม่าก็ยังเป็นภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดความไม่มั่นคงในพื้นที่ชายแดนและทำให้การบริหารงานมีความซับซ้อนมากขึ้น การสร้างหลักประกันความปลอดภัยในพื้นที่เหล่านี้ถือเป็นสิ่งสำคัญในการปกป้องประชากรในพื้นที่และรักษาอำนาจการบริหารนอกจากนี้ภูมิภาคนี้ยังทำหน้าที่เป็นเส้นทางของมนุษยธรรมที่สำคัญอีกด้วย นับตั้งแต่การรัฐประหารของมินอ่องลายตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทำให้เกิดผู้อพยพมากมายหลายหมื่นคนนะครับ ข้ามมา ผ่านดินแดนกะเหรี่ยงมาถึง ชายแดนประเทศไทยและได้เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยในขณะเดียวกันนั้นสถานการณ์ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศผู้ลี้ภัยชาวกะเหรี่ยง จำเป็นต้องปรับปรุงนโยบายการย้ายถิ่นฐานกรอบกฎหมายการคุ้มครองกลุ่มเปราะบางอย่างเร่งด่วนหากไม่มีมาตรการเหล่านี้สถานการณ์ของผู้ลี้ภัยผู้พลัดถิ่นในประเทศหมายถึงในประเทศพม่าจะเลวร้ายลงไป อย่างมากอย่าง เกินกว่าที่จะคาดคิดได้นะครับในทางเศรษฐกิจแล้วพื้นที่ชายแดนซึ่งกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้ยึดไว้นะครับถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับการค้าพรมแดนในสินค้าผลผลิตทางการเกษตรทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรก็ตามความขัดแย้งทางอาวุธที่ยังคงดำเนินต่อไปและระบบการกำกับดูแลที่อ่อนแอทำให้เกิดการลักลอบขนของผิดกฎหมายเพื่อแสวงประโยชน์มากขึ้นสภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงขาดแหล่งรายได้ที่มีค่า ซึ่งขัดขวางศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคนะครับโอเคนะครับสำหรับชัยชนะของ เค เอ็น ยู ถ้าท่านจะนึกถึงกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ท่านนึกถึงจังหวัดเมียวดีนะครับจังหวัดเมียวดี ซึ่ง เค เอ็น ยู เองก็ได้แสวงหาความร่วมมือจากกลุ่มกะเหรี่ยงติดอาวุธกลุ่มอื่นๆนะครับเช่น ดี เค บี เอ นะครับ เค เอ็น ยู นะครับ เค เอ็น แอล เอ นะครับซึ่งหลายกลุ่มของพวกกะเหรี่ยงด้วยกัน ก็หวังว่าจะเข้ามาเจรจากันเพื่อร่วมมือกันสร้างสรรค์ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงให้เจริญก้าวหน้าต่อไปหวังว่าความร่วมมือดังกล่าวจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของเมือง ของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงตลอดจน พื้นฐานด้านชายแดนที่ติดกับประเทศไทย มีการย้ายถิ่นฐานมีการควบคุมมีการจัดระเบียบที่ถูกต้องเหมาะสมดีขึ้นนะครับความมั่นคงสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของชาวกะเหรี่ยงยังคงเป็นสิ่งสำคัญเออนะการเสริมสร้างการประสานงานระหว่างกองกำลังติดอาวุธต่างๆกองทัพปลดปล่อยต่างๆเออถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้อง ดำรงคงไว้นะครับ <coughs> หลังจากที่ยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่าทั้งหมดตามแนวชายแดนได้สำเร็จตลอดจนถึงเมือง เอ่อกอทูเลนะครับและก็ ทีทีมอท่านะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน <coughs> ขออภัยครับในหลายๆเมืองสหภาพกะเหรี่ยง ได้ตระหนักว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกับพันธมิตรทั้งภายนอกและภายในจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับและก็ยังหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติ แม้กระทั่งเร็วๆนี้นะครับโครงการด้านมนุษยธรรมและการพัฒนาข้ามแดนของสถานทูตบางประเทศยังคงให้การสนับสนุนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอย่างต่อเนื่อง ความเป็นไปได้ในอนาคตความริเริ่มของ เค เอ็น ยู ในการบริหารชายแดนที่ดีขึ้นเป็นการตอบสนองทันทีต่อความท้าทายเร่งด่วนจำเป็น ของ การตัดสินใจที่เกิดขึ้นในวันนี้เพื่อเสริมสร้างการปกครองโดยรวมที่จะกำหนดความปรารถนาของชาวกะเหรี่ยง พี่หลวงมีคลิปนะครับมีคลิปจาก The One My Official นะครับซึ่งเป็นสื่อในท้องถิ่นของชาติพันธุ์ไทยใหญ่นะครับ นำเสนอให้พวกท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายได้ฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่หลวงนะครับก่อนที่จะรับชมคลิป อ้างอิงแหล่งข่าวจาก The One My Official แล้วพบกับพี่หลวงใน คลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าวตะวันใหม่ Official ทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวนะครับเกี่ยวกับที่ทาง เค เอ็น ยู หวังที่จะยกระดับบริหารชายแดนไทยพม่ามุ่งแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางสื่อข่าวประชาไทยนะครับได้รายงานเมื่อในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมในวันนี้ว่ากองกำลังทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู หวังที่จะยกระดับบริหารชายแดนไทยพม่า และเลี้ยงพัฒนาระบบหลังพื้นที่ปกครองขยายตัวออก ทาง เค เอ็น ยู มีการออกคู่มือพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่เร่งสร้างความร่วมมือกับกองกำลังกะเหรี่ยงกลุ่มอื่นๆเดินหน้าแก้ปัญหาการค้าผิดกฎหมายและค้ามนุษย์นะครับ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เป็นหนึ่งในกองกำลังชาติพันธุ์ฝ่ายต่อต้านที่ใหญ่ที่สุดและมีอิทธิพลมากที่สุดกลุ่มหนึ่งในพม่า และเป็นกลุ่มที่สำคัญในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพและสิทธิปกครองประชาชนชาวกะเหรี่ยง หลังจากที่กลุ่ม เค เอ็น ยู มีพื้นที่เขตปกครองแถบชายแดนไทยพม่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ พวกเขาก็เข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ จากการที่ต้องแสวงหาแนวทางพัฒนาการบริหารราชการแถบชายแดน เพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจและความมั่นคงที่มีความซับซ้อนนะครับ ก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทาง เค เอ็น ยู เคยประชุมและรับรองมติในการเสริมสร้างสมรรถภาพทางการบริหารจัดการในทุกระดับ ทำให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการด้านการเสริมสร้างสมรรถภาพทางการบริหารจัดการขึ้นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทางกองกำลังทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ก็ได้ออกคู่มือการบริหารจัดการและรัฐประศาสนศาสตร์เป็นครั้งแรก โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพให้กับเจ้าหน้าที่ของทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู รวมถึงมีการฝึกอบรมในเรื่องนี้และเน้นเรื่องการพัฒนาบริหารจัดการตามเขตชายแดนไทยพม่านะครับ เขตชายแดนไทยพม่านะครับ เกิดความยาว สองพันสี่ร้อยสิบหก กิโลเมตร มีความสำคัญในทางภูมิศาสตร์การเมืองและในทางเศรษฐกิจสังคม ในแง่ของการค้าขาย การข้ามแดนและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แต่ในขณะเดียวกันก็มีปัญหาเรื่องการค้าผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์และอาชญากรรมข้ามชาติด้วย นอกเหนือจากเรื่องความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนชาวกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู แล้ว ยังได้ตั้งเป้าหมายอื่นๆในการบริหารจัดการในพื้นที่ดินแดนของพวกเขา เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางปโตซอตอนีซึ่งเป็นโฆษกของ เค เอ็น ยู และรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของ เค เอ็น ยู ระบุว่า พวกเขาต้องมีวิสัยทัศน์สอดรับกับการปกครองตนเองแบบสหพันธรัฐประชาธิปไตยในอนาคตด้วยนะครับ ปัญหาการบริหารที่ เค เอ็น ยู ต้องเผชิญนะครับ แต่ เค เอ็น ยู ก็เผชิญปัญหาบริหารจัดการในพื้นที่ชายแดนเช่นการสู้รบกับกองทัพพม่าที่ยังคงดำเนินอยู่ส่งผลทำให้พื้นที่ชายแดนขาดเสถียรภาพ สร้างผลกระทบต่อการบริหารจัดการทาง เค เอ็น ยู ต้องให้การคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ไปพร้อมๆกับการรักษาอำนาจการปกครองในพื้นที่ ซึ่งพื้นที่ เค เอ็น ยู ปกครองอยู่ยังมีระเบียงมนุษยธรรมอันหมายถึงช่องทางปลอดทหารที่จะสามารถจัดการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้วย หลังจากที่เกิดการรัฐประหารเมื่อในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีผู้พลัดถิ่นจำนวนมากในพม่า รวมถึงมีผู้ลี้ภัยที่พยายามข้ามแดนไปยังไทย ทำให้ต้องมีการพัฒนานโยบายกฎหมายและการคุ้มครองกลุ่มผู้เปราะบาง เพื่อช่วยเหลือและแก้ไขปัญหากลุ่มผู้ลี้ภัยพลัดถิ่นด้วยนะครับ ในแง่ของเศรษฐกิจนั้นในพื้นที่ชายแดนไทยพม่านับว่ามีความสำคัญต่อการค้าแลกเปลี่ยนเช่นผลผลิตทางเกษตรหรือทรัพยากรธรรมชาติปัจจัยเรื่องการสู้รบในพื้นที่และระบบการกำกับดูแลที่อ่อนแอได้เปิดช่องทางให้เกิดกรณีการลักลอบนำเข้าส่งออกและการแสวงหาประโยชน์เพิ่มมากขึ้นส่งผลให้ เค เอ็น ยู ขาดรายได้กลายเป็นการสุดรั้งสมรรถนะทางเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้นะครับปะโตคอตูวินประธานของ เค เอ็น ยู เปิดเผยว่าในการประชุมหารือยุทธศาสตร์ครั้งล่าสุดนี้มีการพูดถึงปัญหาการขาดแคลนระบบบริการสาธารณสุขการขาดแคลนโอกาสทางการศึกษาบวกกับความยากลำบากที่ชุมชนในพื้นที่ต้องเผชิญทำให้พวกเขาต้องแก้ไขปัญหาช่องว่างความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากระบบเพื่อส่งเสริมความเสมอภาคและเสถียรภาพในความพยายามแก้ไขปัญหาของ เค เอ็น ยู นะครับซึ่งทาง เค เอ็น ยู นั้นพยายามแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วยการจัดฝึกอบรมเรื่องการบริหารจัดการและการพัฒนานโยบายข้ามพรมแดนอยู่หลายครั้งเพื่อให้มีการออกนโยบายอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการกำกับดูแลเรื่องการค้าข้ามพรมแดนการข้ามแดนและเรื่องภาษีทั้งนี้ยังมีการพยายามปรับให้เข้ากับมาตรฐานโลกสร้างความร่วมมือกับกลุ่มกะเหรี่ยงอื่นๆในพื้นที่เช่นกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธ ดี เค บี เอ และสภาสันติภาพ เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ เค เอ็น ยู หวังให้ความร่วมมือของพวกเขานำไปสู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการกำกับดูแลการข้ามแดนที่ดีขึ้นและการร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดย เค เอ็น ยู ยังต้องพัฒนาระบบตำรวจของตัวเองร่วมไปกับการสร้างความร่วมมือข้ามชาติกับกองทัพไทยด้วยทางนี้เพื่อรักษาความมั่นคงและสิทธิในการกำหนดตัวเองของประชาชนชาวกะเหรี่ยงซึ่งเป็นเป้าหมายที่ เค เอ็น ยู ให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับในแง่ของการลดความเหลื่อมล้ำและการเติมช่องว่างด้านการพัฒนานั้น เค เอ็น ยู เล็งเห็นว่าจะต้องร่วมมือกับองค์กรภาคประชาชนและองค์กรต่างชาติเพื่อให้ได้รับบริการที่จำเป็นในด้านสาธารณสุขการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานทำให้ชุมชนที่เคยถูกละเลยได้ผลประโยชน์จากโครงการพัฒนาที่คำนึงถึงอย่างครอบคลุมมากขึ้นซึ่งในตอนนี้ก็มีองค์กรภาคประชาชนระดับสากลและหน่วยงานกึ่งภาครัฐที่ทำงานร่วมกับ เค เอ็น ยู โดยตรงอยู่แล้วนะครับซอกปีผู้อำนวยการและผู้ก่อตั้งวิทยาลัยการบริหารจัดการและรัฐประศาสนศาสตร์ผู้ทำงานพัฒนานโยบายร่วมกับ เค เอ็น ยู ระบุว่าการที่ เค เอ็น ยู ริเริ่มปรับปรุงการบริหารจัดการชายแดนให้ดีขึ้นนั้นเป็นทางการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เร่งด่วนและเป็นวิสัยทัศน์ระยะยาวสำหรับการบริหารดินแดนปกครองตนเองก่อทุเล ดินแดนบ้านเกิดชาวกะเหรี่ยงนะครับ ช่อกะปิระบุอีกว่าการเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบและนวัตกรรมจะทำให้ เค เอ็น ยู มีโอกาสเสริมสร้างความเป็นผู้นำและความชอบธรรมให้กับตัวเองได้ รวมถึงมีโอกาสทำให้เกิดความร่วมมือด้านชายแดนระหว่างเกาะทูเลกับไทย นำมาซึ่งเสถียรภาพ ทำให้พื้นที่การสู้รบกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย อันจะสร้างความมั่งคั่งร่วมกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางสื่อข่าวนะครับ ประชาไท ได้มีการเรียบเรียงและเขียนไว้ ได้เขียนลงในสื่อข่าวประชาไทนะครับ ในเว็บไซต์ของประชาไทนะครับ ก็ขอขอบคุณ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ